สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Booster Gamer นะครับ วันนี้เราจะมา สอนเล่นแล้วกัน อย่าเรียกว่าสอนเลย เรียกว่าเล่นให้ดูแล้วกัน แต่ว่าก็จะมีการแนะนำ trick ต่างๆของ Tachi ไปด้วยนะ โอเค เปิดมาเกมนี้นะครับ บอกก่อนว่าเป็นการกด 5 นะครับ 5 คน rank con อยู่ที่ประมาณ 40-10 ดาวนะครับ เพื่อนในทีมนะ เปิดมานะครับ Tachi ก็มาเคลียร์กลางก่อนนะ เพราะว่า mage เราเนี่ยเป็นแรสซึ่งเคลียร์ creep ค่อนข้างช้า แล้วก็จะทำให้เราเติม fight ช้านะครับ ดังนั้นเราต้องมาช่วยเขาเติมก่อน แล้วถ้าดูที่พลังแฝงเนี่ยจะเห็นว่า ผมเอาเป็น Exclusive Shield มานะครับ ใช้แบบจังหวะนัว fight อะไรอย่างนี้ แล้วก็แฝงรองเนี่ยก็มีตัวของ ลด cooldown ultimate จะได้ใช้ ulti นานๆนะครับ ต้นเกมเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร เราก็แค่แบบโซนพื้นที่นะ หาข้อมูลให้เพื่อนได้เล่นแล้วถ้าดูที่ spell จะเห็นว่าผมเอา flicker มานะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Tachi roam ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเอาเป็นตัวปิดป้อมมาใช่ไหมแต่ตาเนี้ยมันมีอารัมเราปิดป้อมไปไม่คุ้มเพราะว่าถ้าสมมติว่าอารัมมันจับเพื่อนเราในป้อมนะ แล้วเรากดปิดป้อมปุ๊บป้อมยิงทีละ 2 เม็ดเพื่อนแตกแน่นอน ดังนั้นเอามาเป็น flicker น่าจะคุ้มกว่าครับ ตานี้ป่าของผมเป็นเด็กสต้านะ เพื่อเอามาแก้ทางอารัมนะครับ ได้แบบจังหวะเข้า fight ได้ไม่ต้องกลัวอารัมล็อก แล้วป่าฝั่งนู้นก็อย่างที่เห็นนะครับ เป็นน้องอ้อยนะ นี่เจ็บ ดีนะครับว่าแบทแมนเก็บ first blood มาได้แล้ว เราเลยไม่เป็น first blood นะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าโดนต่อเลือดไปก่อนนะ ค่อนข้างที่จะพลาดเลยทีเดียว แต่ว่าเพื่อนเราก็ได้คืนมานะครับ ถือว่าโอเคอยู่ นี่เราก็กลับไปเหมือนเดิมนะ ไปหาแรส คอยดักเก็บ อันนี้ซาต้าสไลด์ออกไปแล้วนะ สไลด์หนี ตัวของ Tachi เนี่ยมันจะเก่งตอนที่เลเวล 4 นะครับ มี ulti มันจะทำให้ Tachi เนี่ยสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ง่ายขึ้น แล้วก็ป่วนได้มากขึ้นนะ เวลาเราเดินผ่าน Dark หรือว่า object เนี่ย ก็พยายามตีเก็บ stack ไว้ โดยเฉพาะ Dark นะมันเก็บ stack ง่ายมาก ชาร์จ ฟันไปหนึ่งที ได้ไป 1 ข้อ ultimate ใกล้มาแล้ว เนี่ยเดินผ่าน Dark แล้วก็ skill 1ใส่ไว้นะ เป็นการรีเลือดด้วย แล้วก็เป็นการเก็บ stack มาด้วย เจอซาต้าเอ้ยซาต้าบินไม่ขึ้น ulti เข้าไปเก็บในป้อมจังหวะนี้จะรอดหรือไม่มาดูกัน โอ้โห recovery พัดมาพอดีได้ kill ด้วยนะ รอดมาอย่างเฉียวเฉียด เจออารัมครับ เวลาเราเจออารัมเนี่ยพยายามให้ตัว damage ของเราอะตอดมันให้เลือดแบบต่ำกว่าครึ่งอะ มันจะทำให้อารัมไม่สามารถที่จะล็อกเพื่อนเราได้นะ โอเค stack เก็บมาครบแล้วชาร์จไปหนึ่งที ไม่โดนใคร โอเค เพื่อนเราเก็บอารัมแตกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เก็บ object ได้เลย ตัวพลังแฝงนะผมเอาเป็น ไม่ใช่พลังแฝงสิตัวของ item roam นะครับ ผมออกเป็น roam damage นะ เพื่อว่าจะเอาตัวของพลังโจมตีมานะ เพราะว่า Tachi patch นี้เนี่ยมันโดน nerf เรื่อง ความอึดอะไรอย่างนี้ เราจะออกของเป็นแบบแทงล้วนไม่ได้แล้วนะ อย่างวันนี้ warp กลับบ้านดีกว่าครับ มีซาต้าค่อนข้างเสี่ยงนะ ยืน fight อยู่นี่โดนซาต้าบินแตกได้เลย เลนล่างมี 3 ตัวครับ ป่าเรามาด้วยนะ ต้องคอยดูป่านะครับ นี่อารัม ulti จับเด็กต้าตอนมี ulti นะครับ จังหวะนี้ flick เข้าไป ulti ยังสวยครับ fight นี้ ไวโอเลตเจ็บครับ ซาต้าเข้ามาบินนะ ดูซิว่าเราจะเก็บไปได้สักตัวไหม โอเค ฝั่งเขาเสียอารัมไปนะครับ ฝั่งเราเสียแบทแมนนะ แต่ก็แบทแมนไม่ได้เข้า fight ครับแบทแมนแพ้ fight บน ทีมเรากดอารัมได้อย่างเงี้ย late game เราจะค่อนข้างเล่นง่ายนิดนึง เพราะว่าอารัมมันจะไม่มีของ มันจะไม่ค่อยกล้าล็อกเท่าไหร่ แล้วก็จะโดนตอดได้ง่ายด้วย
Like a river in spring,
ตอนนี้สกอร์เป็น 5-2 นะครับ
reflecting the moonlight.
4 นาที ส่วนเรานั้นก็ kill 1ตาย1 assist 1เดี๋ยวออกมาเป็นตัวของ Amulet ก่อนนะ เพราะว่าเราจะได้แบบไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆ ได้ทำเกมได้ เวลา fight เสร็จเนี่ยยืนเข้าพุ่มก็ได้เลือดละ โอเค ตัวนี้เป็นอารัมที่เดินคนเดียวนะ ไม่ค่อยได้แบบอยู่กับไวโอเลตหรืออะไรอย่างนี้นะ มันจะเล่นยากนิดนึง โอเคไวโอเลต flicker แล้ว เราก็บอกเพื่อนไป เพื่อนๆไวโอเลต flicker แล้วนะ <laughs> ในตอนที่เล่นเกมนี้ผมก็ call บอกเพื่อนแบบนี้แหละ โอเค เจออ้อยครับ จังหวะนี้ ulti เข้าไป อารัมล็อกเรา โอเค โชคดีครับที่อารัมมันค่อนข้างเลือด low นะ ไม่งั้นอะถ้าอารัมเลือดเต็มๆแล้วเพื่อนเราคุณในบิดแบบเมื่อกี้เราก็แตกเหมือนกันนะ ผมจำได้เลย <laughs> ในตอนเล่นกับเพื่อนเนี่ยผมร้องเลยอะเราเฮ้ยมึงใจเย็นหยุด ผมไม่งั้นเราแตกได้เลยนะ
Like a river in spring, reflecting the moonlight.
ตอนนี้อารัมโดนกดยับยับเลยนะครับ แต่ปัญหาต่อไปก็คือไวโอเลต นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปรับ wave บนแล้วก็กันป้อมบนแทนแบทแมนด้วยนะ
The sound of the waves is the dragon.
ไม่น่าจะกันทัน โอเคเราเสียป้อมไปก่อนนะครับจังหวะนี้ มาแล้วเหยื่ออ้าวกดแข็ง patch นี้นี่เป็น patch ที่ Mark of Frost โดน nerf แล้วนะ ไม่ใช่ nerf สิเรียกว่า ใช้กว่าจะใช้ได้มันนาน เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อน fight หลังกันครับ ulti เข้าไปปึ้มชาร์จหนึ่งที โหยังเจ็บยังเจ็บอารัมยังเจ็บไม่แตกครับอารัม flick ไปแล้วนะแบทแมนมาจังหวะนี้ไล่ไปเลยไม่ตายสักตัวโอ้โหเราตายแทนด้วย ได้ซาต้าไหมขอสักหนึ่งตัวเถอะนะมาขนาดนี้โอเคได้ซาต้ามาครับ อ้อยค่อนข้างเจ็บนะแต่แบบอ้อยมันเป็นตัวที่ ตามฆ่าได้ยากอ่ะตัวมันแม่งพลิ้ว ยิ่งถ้าคนเจอคนพลิ้วๆนะโหนสลิง2รอบติดได้เนี่ย เดี๋ยวเราน่าจะได้ป้อมกลางก่อนนะ โอเคสวยครับอย่างนี้ คือทีมผมเนี่ยมันจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือยอมเสียป้อมข้างเว้ยป้อมข้างเนี่ย เสียได้แต่ป้อมกลางห้ามเสียเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ได้ป้อมกลางเขามาก่อนนะส่วนใหญ่เวลาผมเล่นน่ะจะเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรทำเราก็มาเก็บ stack มังกร ไม่ใช่มังกรดิ dark ไม่ใช่ dark ดิปลาไหล เนี่ยมันจะทำให้เรามีชาร์จเข้ามานะแล้วก็ได้รีเลือดมาด้วย แต่ผมจะไม่ค่อยทำแบบนี้กับตัวมังกรใหญ่นะเพราะมังกรใหญ่แม่ง สะบัดหางได้ แบทแมนเราแตกไปแล้วครับได้ amulet แล้วนะนี่เราก็จะอยู่ไฟได้นานขึ้นแล้วไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆได้ป้อมบนมาอีกป้อมครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึง rune กันบ้างดีกว่า rune ก็จะเป็น Golden Body Spirit แล้วก็ Prowess นะครับSpirit ก็คือ10 เม็ดไปเลยนะเน้นตีไว Golden Body ก็เอามาอึดนะครับ Prowess ก็เอามาอึด เน้นอึดอย่างเดียว
The sound
แต่ถ้าสมมติว่าฝั่งเราเกมนำจัดๆ
is the dragon's song.
อะ ของแบบ ก่อนที่จะเป็นเกาะเกิดเนี่ยเราออกเป็น ฟินเนทูธได้เลยนะเอามาแบบแรงๆไปเลยเพราะว่าฝั่งถ้าแบบเกมขาดเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันจะไม่มี damage พอมาปิดเราแน่นอน นี่เราก็ป่วนตัว damage ของเขาไว้2ตัวนะครับเพราะว่าเพื่อนเอามังกรอยู่ โอเคนี่เราดึงไว้3นะ เนี่ย Tachi มันก็จะเล่นแบบประมาณเนี้ยเล่นดึง fight ดึงอะไรไว้อะ แล้วก็ Tachi เนี่ยเหมาะกับ
Pierces your soul.
เวลาที่เราเจอฝั่งตรงข้ามที่ไม่ใช่ assassin เยอะๆอะ เพราะว่าตัว Tachi เนี่ยหนึ่งมันกัน carry ไม่ได้เลยนะมันเก่งที่แบบดึง fight หรือว่ายื้อเวลา แต่ถ้าสมมุติฝั่งตรงข้ามมาเป็น assassin เยอะๆเนี่ยเราไม่ควรหยิบเพราะว่า carry เราจะ ตุยเย่แน่นอน โอเคมี fight ตรงกลางครับ ulti เข้าไปไวโอเลตมา1ตัวตรงกลาง ชาร์จปาดไป1ที 1,400 นี่ขนาดแบบ ไม่ค่อยได้ออกของ damage นะออกแค่ roam damage ชิ้นเดียวนะชาร์จที่ 1,400 อย่างแรงนี่ขนาดเขาแก้ bug แล้วนะ แก้ bug ที่แบบ damage มันเกินจริงแล้วอะ โอเคน้องอ้อยมาครับ โอ้โหโอ้โหจังหวะนี้ถ้าไม่ใช่ Tachi ก็คือตุยไปแล้ว เด็กสตาร์มาครับฝั่งเราเสีย มวยไปนะเสีย mage ไป เนี่ยพอเราเลือด low ใช่ไหมเราไม่ต้องกลับบ้านไว้ทุกคนเราแค่ไม่ fight วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยว amulet มันก็ทำงาน อารัมล็อกแล้วครับเด็กสตาร์กด ulti อยู่ เราก็ ulti เข้าไปช่วยเพื่อนเด็กสตาร์ไม่รอดครับโอ้โห จังหวะนี้อ้อยไม่ตุยเราตุยแทน คืออย่างว่าด้วยความที่เราไม่ได้ออก damage ล้วนอ่ะมันเลยทำให้แบบ บางที damage มันก็จะขาดไปบ้างช็อตนี้ก็คือหงุดหงิด <laughs> ทำไมไม่ตาย ได้อารัมมาครับ โอเคได้ไวโอเลตมาด้วยนะ
The wind.
ตอนนี้อ้อยฝั่งเขาไม่ค่อยเฉิดฉายเท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบมาปุ๊บมาเจอ fighter อยู่กี่ตัว เจอ fighter 3ตัวแล้วก็มีแรดที่เป็นตัว anti assassin อีก แล้วก็เจอไฮยาเตะที่มันแบบหนีง่ายก็แบบอ้อยเล่นยากอะ่ะ วันนี้เราก็ เดินป่วนๆไว้นะ จริงๆอ่ะพยายามแบบให้อารัมมันล็อกเราก็ได้นะเพราะว่าถ้าอารัมมันล็อกเราแล้วเพื่อนเราไม่ซ้ำหรือว่าฝั่งศัตรูไม่ซ้ำเนี่ยก็ไม่น่าจะตาย เด็กต้าจะได้แบบเก็บ ulti ไว้ทำอย่างอื่น นี่เป็น roam มันต้องเสียสละเว้ย เคยเจอว่าแบบ roam แบบไม่รับอะไรแทนเพื่อนเลยอะ roam ไม่อยากตายอะแล้วเพื่อนมันจะเล่นยากมากเลย โหไวโอเลตเริ่มแรงแล้วนะครับอย่างที่บอกว่าไวโอเลตมันจะมาแบบเป็นปัญหาของเรานะช่วง late game อันนี้เมื่อกี้ผมยังออกของ roam ไม่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะมาออกเป็นตัว ของ roam ที่กดโล่ให้เพื่อนได้ จริงๆอ่ะจะเอาไว้กดให้ตัวเอง แต่เจออารามออกอันนี้ก็ดีนะครับ ออกเป็นโล่นะ เพราะว่าแผ่นนี้ล้างมันก็โดน nerf อะออกมามันก็90วิกว่าจะใช้ได้เอาโล่ไปดีกว่า ulti เข้าไปตึงชาร์จหนึ่งที ตึงอย่างเจ็บเราก็เจ็บออกมาก่อน อารัมฟิกครับกดโล่ให้เพื่อน ไม่พอ ฝั่งนู้นเอาเยอะว่ะเอาเยอะว่ะได้ไปอีกตัวครับจังหวะเฉิดฉายของอ้อยแล้วฮะ แบทแมนมาไฮยาเตะคุณไอบิดได้มา1 kill ครับจังหวะนี้ไล่เลยนะ ไม่มีอารัมแล้ว เรามี ulti ด้วย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับน้องอ้อยก็มาดิครับไม่ double kill ไปครับจังหวะนี้ triple kill ได้ไหม โอเคไม่น่าได้แล้วเพื่อนได้สาตาไปแล้วไวโอเลตเข้าป้อมด้วย เมื่อกี้ถือว่าสวยอยู่นะ เพราะว่าเขาหิวไง ไวโอเลตเจ็บอยู่ฮะ เดี๋ยว creep เข้าปุ๊บเรา ulti เข้าไปเลยนะ เป็นการโซน ให้ไฮยาเตะ ได้มาแล้วครับไวโอเลต คือตัวมันอะต่อให้แบบ ไม่ต้องออกของ damage เยอะมันก็แรงด้วยความที่มันมี True Damage นี่แหละ มันก็เลย damage มันก็เลยแบบ จะเกินไปสักหน่อย ถ้าออก damage นี่ไม่ต้องสืบเลย อ้อยมา กดโล่ให้เพื่อนไปหนึ่งที อารัมล็อกแล้วเราก็เล่นสิครับ ชาร์จไปปรึบยังเจ็บ เด็กต้าเข้าไปแล้วครับ จังหวะนี้โดนบินกัน โดนบินอยู่ไม่รอดฮะ
I came.
เด็กต้าเข้าไปเก็บ2นะ เอาครับ เด็กต้าได้ไหมได้ไหมซาต้ารอด ห้อยพระอะไรครับเนี่ย หลวงปู่เข็มหรือเปล่า แบทแมนทำ mission การเลนกลาง จะได้ไหมโอ้โห ได้อ้อยมา1ตัว ได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าฝั่งเราเกิดพอดีนะ แล้วฝั่งนู้นเขาเสียป่าไป
They call to me.
ไปครับสามสหายเลนกลาง ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนไฮยาเตะเป็น offlane อะ ไม่ค่อยได้อยู่กับ carry เลยนะ
The blowing wind
แต่ว่าสไตล์การเล่น roam ของผมเนี่ย
and the falling blossoms
ผมบอกก่อนเลยว่า
my song.
จะเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ค่อยได้กัน carry มาก จะเดินทำเกมซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่รูปเกมด้วย แล้วก็แล้วแต่ตัวละครที่ ผมเลือกมานะ เดี๋ยวไว้วันไหนจะทำคลิปบอ กว่าเฮ้ยสถานการณ์แบบนี้ควรหยิบ
I am the sword of this island
roam แบบไหน
and its shield.
แล้วควรเล่นเป็นแบบโรมมิ่งหรือว่าเป็น support นะ โรมมิ่งก็คือตัวเดินอะ support ก็คืออยู่กับ carry ตอนนี้ Dark Slayer ตัวใหญ่เกิดแล้วนะ ต้องเรียกว่าอะไร อะ
Like a river in spring,
มันคือชื่ออะไรวะ Demon Slayer เหรอ
reflecting the moonlight.
เดี๋ยวเราดันเลนบนไปก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยอยู่ที่เลนล่างค่อนข้างเยอะ มีลิกเตอร์ขึ้นมากันนะ ถ้าลิกเตอร์มากันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ป่วนลิกเตอร์ไว้ก่อน โอเค อ้อยมาครับ จังหวะนี้เราดึงไว้ที่เรา2ตัว เพื่อนจังหวะนี้ก็คือบอกเพื่อนได้เลยว่าให้เปิด Dark Slayer
I am the sword of this island
Tachi มันจะเก่งเรื่องแบบดึงเวลา
and its shield.
เราได้ Dark Slayer มาแล้วครับ ฝั่งศัตรูมาพอดีเลย
Soul.
ตอนนี้เราก็ป่วนไว้ก่อนนะ ก็มาดิครับ อ้อย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> กดโล่ไปหนึ่งที อารัมยังไม่ล็อกนะ เราเลยเข้าสุดไม่ได้ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเจออารัม จังหวะนี้ไฟใหญ่แน่นอนฮะ อันติเข้าไป ชาร์จไวโอยังเจ็บไวโอแตกครับ ไล่ต่อเลยได้อารัมมาฮะฝั่งศัตรูเสียไป2นะฝั่งเราก็2เหมือนกันในพุ่มมีคน ซาต้าบินครับ ซาต้าตุย เหลือ
The blowing wind
เหลือน้องอ้อยนะ ROE
blossoms are the silence.
กับ ตัวอะไรสักตัวจะไม่ได้ลิกเตอร์ เข้ามาเล่นกับอ้อยไว้อ้อยเจ็บอันติเข้ามาจังหวะนี้ อ้อยดาซอนแชนออกไปครับ มาดูว่าเราจะจบได้หรือเปล่านะเราไม่มี carry ตรงนี้ ได้บาแลกมา โอเคโหยืนอย่างนานยืนอย่างนานบอกเลย ชาร์จ ชาร์จเจ็บจัด ไม่สนใจแล้วครับลิกเตอร์เราตีบ้านเลยจบบ้าน โอเคก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ค่อนข้างดีนะแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ากด5เพื่อนในทีมเนี่ยก็ค่อนข้างจะรู้ใจกันนิดนึง ก็พลังแฝง rune item อะไรอย่างนี้ก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากเลยนะและเกมนี้ก็ได้ MVP ไปอ่ะก็คือของจริงอะครับ